สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถบรรพชิตยวนและจีนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนธรรมศิลาทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล้านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานยุคชุกชีแล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล้านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมแล้วทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลางแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่หัวหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์เสร็จแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยโดยมีราษฎรจำนวนมากมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเพื่อถวายพระพรชัยมงคล
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดเทียนทัพพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์และด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สี่สิบแปดรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งอุบาเกงแล้วทรงประเคนพระครอบพระกิ่งอุบาเกงแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะและประทับยืนทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะซึ่งจะเดินเข้ามาจนครบสี่สิบแปดรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
อันหนึ่งเวลา สิบสองนาฬิกาทหารสาวเหล่าทัพยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ท้องสนามหลวงโดยทำการยิงตามจังหวะของเพลงสรรเสริญพระบารมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวงด้วยปืนใหญ่จำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด ณ อุทยานการบินกองทัพอากาศ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีคู่พระบารมีศูนย์รวมใจไทยทั้งผองตอนที่สามคู่พระบารมีคู่ขวัญแผ่นดินนำไทยสู่สากล
คู่พระบารมีคู่ขวัญแผ่นดิน คำนี้ไม่ใช่เพียงสำนวนไพเราะหากคือพระราชสมัญญาที่ปวงชนชาวไทยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ทรงงานร่วมกันนำชาติไทยสู่เวทีโลก ทั้งในมิติของเทคโนโลยีการบินการทูตและวัฒนธรรมสะท้อนความพร้อมความร่วมแรงร่วมใจและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของราชวงศ์ไทยในโลกยุคใหม่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปี่ยมด้วยพระสิริโฉมอันงดงามและพระปรีชาสามารถที่โดดเด่นหลากหลายสาขาโดยเฉพาะด้านการบินทรงมีพระราชปณิธานมั่นคงตามรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ทรงผ่านหลักสูตรการอบรมด้านการบินที่สำคัญทำให้ทรงเป็นนักบินหญิงที่ทรงฝึกบินกับกองทัพอากาศและทรงฝึกเป็นนักบินขับไล่ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศพร้อมรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปีกนักบินทหารอากาศ ใบประกาศนียบัตรนักบินทหารอากาศชุดปาร์ตี้สูทผ้าพันคอและหมวกแด่สมเด็จพระบรมราชินีนักบินของชาวไทยด้วย ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนักบินแห่งแผ่นดินที่เข้มแข็งองอาจและสง่างามเคียงข้างเป็นคู่พระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงทำการบินด้วยพระองค์เองในตำแหน่งนักบินที่หนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยองค์พระมหากษัตริย์อย่างสง่างาม ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณในการเลือกฉลองพระองค์ผ้าไทยอันทรงคุณค่าที่ผสานเอกลักษณ์ภูฏานอย่างสง่างาม คือภาพจำแห่งมิตรภาพระหว่างสองราชอาณาจักรทั้งผ้าไหมแพรวาผ้าจกไทยยวนราชบุรีและผ้าทอศิลปาชีพซึ่งถูกออกแบบอย่างประณีตในฉลองพระองค์สมัยใหม่ เช่นเช่นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร รอยแย้มพระสวนฉลองพระองค์ผ้าไทย ทรงใส่พระราชฤทัยพิถีพิถันในการเลือกล้วนเป็นการประกาศถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยพร้อมทรงสร้างพลังวัฒนธรรมไทยให้แก่ชาติไทยได้เป็นอย่างดี ยิ่งกว่านั้นพระราชจริยวัตรอันสูงส่งและเปี่ยมด้วยพระเสน่ห์แห่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีชีวิตชีวาช่วยให้สัมพันธไมตรีและความเข้าใจระหว่างชาวไทยและชาวภูฏานมีความลึกซึ้งและแนบแน่นยิ่งขึ้น ฉลองพระองค์เหล่านั้นล้วนมาจากฝีมือของสมาชิกของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทรงอุปถัมภ์สืบสานพระราชปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง ทุกลวดลายทุกฝีเข็มคือความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทยและเมื่อปรากฏบนพระวรกายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงเปล่งประกายแห่งความเป็นไทยให้โลกได้ชื่นชม ทุกพระราชกรณียกิจคือการทรงงานร่วมกันอย่างมีพระวิสัยทัศน์ของทั้งสองพระองค์คือสองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ทรงแน่วแน่ในการพัฒนาชาติไทยสู่ความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่สตรีไทยและคนรุ่นใหม่ ทรงน้อมนำศิลป์แห่งชาติศาสตร์แห่งการบินและพระราชฤทัยที่มั่นคงทรงเป็นแบบอย่างสตรีภาวะผู้นำบนเวทีโลกหลอมรวมเป็นภาพแห่งความหวังของแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด
ด้วยพระบารมีที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ด้วยพระปรีชาที่เปี่ยมด้วยพระวิสัยทัศน์ และด้วยพระราชหฤทัยที่มั่นคง ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ สองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธาน จึงทรงเป็นดัง คู่พระบารมี คู่ขวัญแผ่นดิน มิ่งขวัญปวงประชา ผู้ทรงนำประเทศไทยก้าวสู่สากลอย่างสง่างาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา เก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางคริสติน่า กูวายาซันโทปูโรส เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท่าวาสุกรีในการนี้ประธานองคมนตรีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่โคและปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวเกษตรกรนางพันธ์นนทนำบ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตจากนั้นประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กรงนกและปล่อยนกเขาชวาจำนวน สี่สิบแปด ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติกับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ตู้ปลาตัดแถบแพรตู้ปลาปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวนหนึ่งล้านตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทพาและปลาชะโอนลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติและรักษาความสมดุลตามระบบนิเวศต่อไป
หน่วยงานต่างๆร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณท้องสนามหลวงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะองคมนตรีประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ประธานวุฒิสภา ประธานองค์กรอิสระ ผู้บริหารหน่วยราชการในพระองค์ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการทหารและตำรวจ และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธี ในการนี้นายกรัฐมนตรีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์จบนายกรัฐมนตรีถวายพระไตรและเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกนายกรัฐมนตรีกรวดน้ำ จากนั้นสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะและพระสงฆ์สิบสี่รูปเดินรับบิณฑบาตสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับแต่นั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรจนเป็นที่ประจักษ์
บุคคลสำคัญผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ มีราชสกุลและบุคคลสำคัญไปลงพระนามและลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอาทิประธานองคมนตรีพร้อมภริยาและคณะองคมนตรีนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสผู้แทนจุฬาราชมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาและเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ส่วนที่ศาลาสหทัยสมาคมมีคณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมองค์กรโรงเรียนและมหาวิทยาลัยไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อาทิข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมกิจการพลเรือนทหารบกกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานกปรสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา องค์กรสาธารณประโยชน์ กระทรวงมหาดไทย กองบัญชาการกองทัพไทย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรมราชเลขานุการในพระองค์ กลุ่มบริษัท King Power สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่ม บี เจ ซี Big C สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ บริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัดโรงพยาบาล เอช วาย เอส บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กลุ่มเซ็นทรัล สมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ กรรมการมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ และมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ และที่เต็นท์ข้างศาลาลูกขุนในมีประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระดำรัสถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมาสุขทุกประการจงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ขอถวายพระพรให้ทรงพระกำลังแกล้วกล้า ในอันที่พิทักษ์รักษาประเทศชาติพระบวรพุทธศาสนา และสนองพระบรมราโชบายของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้พระราชสวามีให้บรรลุผลสำฤทธิ์โดยพร้อมพรั่งสมดั่งพระราชปรารถนาทุกประการ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพิสูจน์พระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรทั่วหน้าและมหาชนชาวโลกว่า ทรงมั่นคงในพระราชสัตยาธิฐานในอันที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจและพระราชปณิธานของสมเด็จบรมบพิตรสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ จึงทรงดำรงพระองค์เป็นราชนารีผู้มีพระราชอัธยาศัยประณีต ทรงเลือกเฟ้นคุณธรรมอันแยบคายหลายสถานเป็นแรงบันดาลพระราชหฤทัยให้ทรงสามารถรักษาพระกายสุจริตและพระวจีสุจริตพอประมาณเหมาะสม มิมากเกินไปมิน้อยเกินไป เป็นดุลยภาวะอันสงบสุขุมสอดคล้องกับสถานการณ์ มิทรงไว้อย่างวางพระยศแต่ก็สดใสสมสง่าปรากฏเป็นความชื่นบานแก่ผู้ได้เฝ้าชมพระบารมีในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ การที่ทรงเพียรหมั่นขยันรอบคอบและจัดการพระราชกิจจานุกิจราชการในพระองค์ตลอดจนราชการแผ่นดินโดยเรียบร้อยเช่นนี้ ช่วยเสริมส่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระราชสวามีผู้ทรงดำรงพระราชสถานะพระประมุขของชาติและอัครศาสนูปถัมภกให้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจได้อย่างราบรื่นบริบูรณ์สมด้วยพระพุทธานุสาสนีที่ว่า อุฏฐาตากัมมัทไทเยสุอัปปมัตโตวิจักขโนสุสังวิหิตกัมมันโตสะราชวัสติงวเสแปลความว่า ผู้มันในการงานไม่ประมาทเป็นผู้รอบคอบจัดการงานเรียบร้อยจึงควรอยู่ในราชการด้วยประการฉนี้ด้วยเดชะแห่งสัจจวาจาและอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมด้วยพระราชกุศลธรรมจริยาทุกสถาน โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญอันมงคลของมหาชนนิกรทั่วหน้าตลอดกาลนานเทอญ ขอถวายพระพร